แม่เราสวยงามทุกคนเลยค่ะ
โหงามจริงๆวันนี้
สวยงาม กำลังจะเดินทางเข้าร้านอาหารนี่นะคะ
ถ่ายกันทำไม
มันเป็นคาเฟ่สวยๆค่ะ
ที่ไอ้ดีๆนี่ไม่ถ่าย
แม่อ้อยเขาจะ อะไรนะรักษาสุขภาพด้วยการกินหญ้าแมวค่ะ
ไอ้ที่ดีๆแล้วไม่ถ่ายไอ้ที่ไม่ดีแล้วถ่ายกูจ้าง
เขาบอกหญ้าแมวนี่จะช่วยให้รักษาสุขภาพดี
ไอ้รูปดีๆแล้วไม่ถ่าย
ค่อยๆเดินแม่ พอเจอไรอันแม่จะแข็งแรงกว่านี้ค่ะ ตอนนี้แม่จะย่องเบาก่อน
สวยอยู่
ตอนนี้นำหน้าแล้วโอ้ยแม่ดอยเรางามหลายเลยเนี่ยเพิ่งจะเห็นชุดสวย
เอาแล้วโทรศัพท์หายแล้ว
คาเฟ่สวยมากเลยดูบรรยากาศร้านนะคะ บรรยากาศร้านดีมากเลย โอ้เนี่ยมีสวนให้นั่งด้วยค่ะ เราจะไปทานอาหารกันนะคะเมื่อกี้เราไปสถานที่ ชมคอนเสิร์ตแล้ววันนี้เรามาตรงนี้ต่อ 13-14 คนค่ะ แล้วแม่เล็กล่ะ แม่เล็กใส่สีขาวค่ะ คนเด็กสุดนี่สูงสุดเลยนะ ถ่ายรูปไม่ต้องกลัวใครบังเลยค่ะ คนสวยบรรยากาศดีมากเลยมะปาง สถานที่ตรงนี้มะปางเป็นคนแนะนำนะคะ นี่มีปลาคาร์ฟด้วย แม่มีปลาคาร์ฟด้วย นะ สวยงามค่ะสีแดงแผงฤทธิ์ สีแดงแผงฤทธิ์เสื้อสวยเสื้อสวยเอ๊ะสวยอยู่แล้วค่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
โอ้บรรยากาศดี
ป้าพูดเพราะ
ลูกค้าแน่นเลยนะคะ
ตัวผู้ตัวเมียแกบอกตัวเมียตัวเมียจะพักได้ไงล่ะ
เป็นห้องแอร์กับ outdoor อยู่ข้างนอกก็ร่มรื่น แม่บอกไม่รู้จะกินอะไรหรอกมาเห็นร้านสวยมาก่อน มารีวิวร้านให้นะคะสวยมากเลยค่ะนี่ชื่อร้านนะคะ เกตไบรท์ไม่ใช่ร้านภูเก็ตนะคะอันนี้ Red BRICK เนี่ยเราอ่านเป็นเคได้ Red BRICK สีแดง แข็งฤทธิ์ บรรยากาศร้านดีมากเลย ไม่ได้มาด้วยกันเหรอแม่ แม่ไม่ได้มาด้วยกันใช่ไหม รู้จักกันไหมเนี่ย ไม่รู้จักไปนั่งด้วยกันแม่เดี๋ยวเขาจะร้องเพลง อันนี้ที่สำหรับประธาน ที่สำหรับประธานภาพนี้เราเคยเห็นสมัย เคยเห็นภาพแบบนี้นะในสมัยก่อนนะที่เขาโปรโมทร้าน เขาบอกว่าพ่อค้าเงินผ่อนพ่อค้าเงินสดสภาพนี้เป็นพ่อค้าเงินผ่อน ลูกค้าไม่จ่ายตังค์หมดแรง คนนั่งหัวโต๊ะจะเป็นคนชำระค่าเสียหายนะ นี่หัวโต๊ะชำระค่าเสียหายนะแม่
ผู้คุมเดี๋ยวผู้คุมจ่ายนะผู้คุม
เดี๋ยวเขาเปิดแอร์ให้
เดี๋ยวเข้ามารับออเดอร์นะคะ
ค่ะบรรยากาศดีมากเลย ตอนนี้แอร์กำลังเปิด อันนี้เก้าอี้นวดค่ะเก้าอี้นวด
ตรงนี้ได้อีกนะคะ
กำลังหามุมค่ะ
นี่ไงฝั่งนี้เลยสี่ตัวไง
เนี่ยนั่งได้ค่ะ อ้าวมาด้วยกันแล้วเหรอแม่ดอย มาด้วยกันแล้วเหรอ
ไม่ได้มา
ดูแม่แม่แล้วก่อนพร้อมไหม เดี๋ยวให้แม่เข้าตำแหน่งเอาพอดีเลยค่ะ พอดีเลยนะคะบรรยากาศร้านดี เดี๋ยวดูเมนูอาหารกัน